เบิ่งอยู่หั่นบ่ได้ให้บ่เฮ้ยเบิ่งอยู่
บ่ให้ดอกเฮ็ดค่อย
ยังบ่ถือกระโต
ยังบ่ถือกระโต
แล้วก็เอานี่ใส่อาบอยู่บ่นี่
จุ่มรถเลย <laughs> ลอยลงรอกว่าเก่าบ่บัดนี้
เออโอ้อันเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยไผว่าบ่คือนี่ว่าไปข่อยว่าเนาะคือพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าน้องวินเนอร์ว่าซั่นเนาะ พี่ยุ้ย
โดย พี่ยุ้ยอยู่จังหวัดแพร่เพิ่นว่า
จังหวัดแพร่พี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาให้เป็น
จำนวนเงิน500 บาท
500 บาทเด้อเนาะ300,000 กีบพี่น้องเอ้ย เก็บไว้
โดย เอาไว้รับขวัญหลานเพิ่นว่า
เนาะเอาก็ขออวยชัยอวยพรให้เบิดสุผู้สุคนพร้อมกันเลยเด้อพี่น้องเนาะโดยเฉพาะทางพี่ยุ้ยด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ฝากน้ำจิตน้ำใจมาให้น้องเซอร์500 บาทแล้วก็ให้น้องวินเนอร์เพิ่น500 บาทเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ทางพี่จงอยู่ดีมีแฮงจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะสุขกายสบายใจ
บ่กินดูเป็นไข่อยู่ ได้ยินเสียงรถกระแลมมาหูดีดีพี่น้องเลยเนาะ โดย กราบสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องพบพ้อกันตอนเที่ยง บ่เอาบ่เอา เบิ่งค่ะเบิ่ง พบพ้อกันตอนเที่ยงเที่ยงบ๊ายบายป้าลุง เอาเราบอกเบิดแล้วเราเอิ้นบอกเบิดแล้ว เดี๋ยวเราสิวนมาเด้หายแม่ อยากกินกระแลมพี่น้องเอ้ย รถไอ้วีวอวีวอไปเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ <laughs> รถวีวอคือรถนั่นแท้นี่ บอกคือรถอันปอติตึงแท้ บ่ รถกระแลมวอมาบ่มันเบิดแล้วเราบอกเชิญกินนี่ ลูกอยากบ่ อยากกันสบายดีป้าลุงก่อน ไว้ อ่ะกินกันสบายดีงามๆสิไปซื้อให้นี่ หืมอ่ะเอาออกกันเอาออกกันฮึบ เอ้ยหัวยุ่งเลยพี่น้องเลย โดยอ๋อเดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยวเรากลับมา ขี้โมกย่อยอยู่ก็อยากกินแลมอยากกินติม อ่ะสบายดีป้าลุง อ่ะสบายดีป้าลุงจะไปซื้อไอติมให้นี่ สบายดี อ่ะสบายดีงามๆสบายดี โอ้ย <laughs> บ่ปากบ่ยอมเว้าอีกพี่น้องเอ้ย เอาอันเป้าอีกฮะ พาไปซื้อของดินพร้อมบ่ โอ้ยซื้อของดินไปดินหน้าตุ้ยพูบ่ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็พากันมาหาอาบน้ำอาบในพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะก็เตรียมตัวลงไปอีกแล้ว ไปเฝ้าหลานน้อยอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ไปไปไปเดี๋ยวเอาของดินก็ไปไปพาตาดำไปซื้อของดินก่อนเด้อพ่อจัน พ่อจันสิเอามอเตอร์ไซค์ออกสิเอามอเตอร์ไซค์ออกได้บ่ สุรุ่งสิงเด่งพี่น้องเอ้ย
ลงเสียงเองเนี่ย สบายดี สบายดี ดินของดินใช่ลูก
พาไปดินของดิน เอ้ยไปซื้อของดิน โอ้ เອົາເກີບ.
ໂອ້ຍ ຢາກໄດ້ຂອງຫຼິ້ນບໍ່ລູກ?
ຢາກໄດ້ຂອງຫຼິ້ນ.
ໂດຍ ໄປ ເຮົາລົງໄປເອົາຢູ່ນາແມ່ຕຸ້ຍພຸ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ມີຄືກັນ ຢູ່ເຮືອນນັ້ນເດ້ ເຮືອນຫວຽດເດ້ເນາະ. ເອົາຕົວນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຈື່ຄືຫຍັງນີ້ວ່າເຮືອນຂາຍທາງໃດ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງພາກັນຕຽມລົງເນາະ ອາບນ້ຳອາບໃນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ມາອາບນ້ຳ ພໍດີເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົງໄປຫາຕຳບັກຫຸ່ງບັກຮອຍສູ່ແຂກສູ່ຄົນເພິ່ນກິນກ່ອນເນາະ. ໂດຍ. ເພິ່ນກິນຫຍັງແດ່ແລ້ວແຫຼະ. ໃຊ່ໆໆ
ໄປ ໄປ. ໂອ້ຍ ຮ້າຍແທ້ເດ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕອນນີ້ກະກຳລັງພາກັນຊິຕຽມລົງໄປພຸ້ນອີກແລ້ວ <laughs> ຂີ່ມໍໄຊລົງໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຫານ້ອງແຈັກຄືເກົ່າ ແດດກະຊິມົກເທົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປກັນເລີຍ. ຮຶບ ໄປພໍ້ກັນຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມື້ນີ້ມີຂອງມອບໃຫ້ນ້ອງແຈັກພ້ອມມື້ນີ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ອອກໄປທາງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ໄດ້ອອກເລີຍ ບ່າວຈັນເພິ່ນກະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລໍເບິ່ງນ້ອງສາວກ່ອນ.
ໂດຍ.
ມື້ສອງມື້ເນາະ.
ເບິ່ງອາການກ່ອນເນາະ.
ເບິ່ງອາການຫຼານກ່ອນ.
ໂດຍ.
ໄດ້ອອກໄປ.
ຖືວ່າເຝົ້າກຳນຳກັນເນາະ ບໍ່ໄດ້ຫຼັບໄດ້ນອນ ເປັນຊິງຫຼົງຊິງເດງ ຢ້ານວ່າຂັບລົດອອກໄປຂ້າງນອກ ຫຼັບໃນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມັນຫຍັງເດ້ທາງໜ້ານ້ອງເຊີ?
ຊື້ລົດໃໝ່.
ຊື້ລົດໃໝ່ບໍ່? ລົດວີໂກ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂກ້ຄໍຍາວ.
ໂອ້ ຊື້ວີໂກ້ໃໝ່ບໍ່?
ໂອ້ ໃໝ່ອີ່ຫຼີ.
ຄົນຄຸກ.
ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ້ກັນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດພາບມາຮອດແລ້ວ ນ້ອງແຈັກເພິ່ນກໍຍັງນອນຢູ່ເນາະ. ທາງປ້າເພິ່ນມາທຳໜ້າທີ່ຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີ. ໂດຍ ທາງນັ້ນກໍຜູ້ ທາງບ່າວຕຽງ ບ່າວຕູນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວລາວມາເນາະ ກຳລັງຄຸຍກັນດິ້ນຫົວຢູ່ໜ້າບ້ານພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ມາທຳໜ້າທີ່ແທນຂ້ອຍລະຫວ່າງເມືອອາບນ້ຳບໍ່? <laughs> ນອນ ໃຜມາໃກ້ກໍແມ່ນໃສ່ແລ້ວເນາະ. ນັ່ງລົງ ຈັກໜ້ອຍພໍ່ເອີບິວໃຫ້ ນັ້ນໆໆ ໂອ້ຍ ປ້າລຸງ ມາຊົນກ້ອງແມ່. ມາ ມາ ເພິ່ນເຂົ້າມາແດ່ ໃຫ້ເພິ່ນອັນນັ້ນກ່ອນເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງອັນທີມງານເພິ່ນກະພາກັນແຍກຍ້າຍເມືອແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ມາກະໂດນໃຊ້ງານອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາບນ້ຳໃຫ້ຫຼານ <laughs> ໃຫ້ລຸງອຸ້ມເອົາ.
ยังบ่ได้อุ้มเพิ่นจริงๆจังๆ เนาะ
โดย โทรศัพท์ไผมา อุ้ม เจ้าเคยอุ้มหรือบ่ อุ้มได้เนาะ มื้อแลงนี่ได้สิให้ลุงจันทร์อุ้มบัดนี้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกะกัน ปิดพัดลมก่อน โดย มา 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 เตรียม ดูดมือเด้อ เฮ็ดให้เพิ่นบ่เป็นได้
อุ้มอยู่
จุ่มลงน้ำเลย
เนาะ พอดีอันป้าเตอร์อยู่พี่น้องเอ้ย ให้ป้าเตอร์จับซอย โดย
จ๊ะเอ
ใช้เฮ็ดได้บาด
ตื่นแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เอ้า จุ่มลงเลยบ่จักอัน
จัก คือว่าเห็นตั้งเขาบอกอยู่นี่แหละ พักก่อนเด้อป้า หาครีมนั่นเพิ่นก่อน
ได้ไป ได้ไป
เอาผ้าอ้อมด้วยจ้ะ ผ้าอ้อม ผ้าอ้อมมันนำพ่อ อันนั้นพ่อนำแม่พุ้น
ลูกอยู่ข้างของเราไม่ใช่เลย ตัวหน้าไม่เหมือน
หน้าบ่เหมือนบ่ลูก
บ่เหมือนพ่อเลย
อ่ะ อาบน้ำให้หมาน้อย
สิบอกได้หรอวะ
อันเดียวกันโลดข่อยว่า ตานี่เนาะ
เจ้าจับข่อย
คือพ่อนะ
ระหว่างบ่งจมูกขึ้นหาตานี่นะ คิ้วนี่มันอยากอันเดียวกันเลย
แม่ก็อยากเห็นว่าพ่ออุ้มนะ ไอ้เยอะ โอ้ บ่แม่นลูกเพิ่นเลย
ค่อยเนาะ
ค่อยยันลุด
ปวดเมียว พาเลย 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 เฮ้ยเนาะ ได้บัดนี้อ่ะ
ใช่ ใช่ สระผมก่อน
สระหัวก่อน ล้างหัวก่อน เอาว่านี่
สระผมก่อน
เอ้า
จังแม่น ดึงน้อยอีกเลยป่ะ ดึงเป็นคอแล้วบ่
อ้อมดึงลง
ให้มาอาบเอง
ยังอันชุเราบ่นี่
อันชุผมได้บ่
เอา อันบีบน้ำใส่หัวเรานี่
เฮ้ยเนาะ ตอนนั้นว่าน้องเซอร์ก็ให้ป้าพี่น้องเอ้ยอาบน้ำ
แล้ว
หัวงามได้หัวเรา
แม่น
ละสระหัวก่อนบ่
สระหัว บ่ มือเฮานี่แหละ
อันนี้อันตักบ่นี่
ได้เอาฟองน้ำได้จุ่ม จุ่มลง
นี่นะบ่อยู่ ให้แม่ทำอาบเองจ้ะ
ให้แม่อาบเองได้เลยนี่
บีบน้ำได้แบบนี้
น้องสาวเพิ่นมีประสบการณ์กว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นสองคนแล้ว
สองคนก็ยังคือป้านี่เฮ็ดบ่เป็นแบบนี้
มีแต่จับจุ่มลงรถบ่
เฮ้ย อันอาบใส่แข้งนะ ข่อยอาบนะ
ต้องใส่แข้งเนาะ คือน้องเซอร์ก็ใส่แข้งนะ
อ๋อ
ใส่แข้งอาบ ข่อยบ่เคยอาบใส่แบบนี้
ในแต่อ่าง อันในอ่างไปสิบ่เคยเนาะ มีแต่เอา แปะใส่ แปะไว้แข้งนะ ค่อยหดเลย
บ่เคย เอาแปะไว้แข้ง หดอาบเอามัน
โบราณเด้อแบบนั้นนะ
เอาครีมใส่น้ำน้ำมัน
บ่าวหัวมิน
ผมก็ผมดำงามพี่น้องเอ้ย
บ่ มันหมุนบ่ถึกล็อกมัน
ได้แล้วบ่
ดูดมือ ใส่ ใส่
ได้แล้วบ่
อ่ะ หน่อยหนึ่ง ได้หอมหอม
บ่เป็นแล้ว
ໃສ ເບິ່ງຢູ່ ບໍ່ໄດ້ໄຫ້ບໍ່ເຮີ້ຍ ເບິ່ງຢູ່.
ບໍ່ໄຫ້ດອກ ເຮັດຄ່ອຍ
ຍັງບໍ່ຖືກກະໂຕ
ຍັງບໍ່ຖືກກະໂຕ.
ແລ້ວກໍເອົານີ້ໃສ່ອາບອີກບໍ່ນີ້?
ຈຸ່ມໂລດເລີຍ <laughs> ລອຍແລ້ວບໍ່? ໃຫ້ລອຍແລ້ວບໍ່? ຮະ ວ່າໄປຊັ້ນເດ້
ລອຍບາດ ລອຍນ້ຳຂານ້ຳຕີນ ຂຶ້ນຫາ ຈຸ່ມລົງໂລດຕິ.
ຈຸ່ມລົງແລ້ວ ມືເລັກມືນ້ອຍເອົາເນາະ.
ນີ້ເຂົ້າຫູ
ນ້ອຍ
ປີນອອກມາ ດຽວວ່າອາບນ້ຳແລ້ວກໍລູບອອກມາ ຢ່າມັນຕິດ.
ດູດມືເຕີຍຢູ່.
ກໍໄດ້ຍິນສຽງນ້ຳບໍ່ຈັກເນາະ.
ເພິ່ນວ່ານົມບໍ່ຕິ
ມັນທັນໄດ້ກິນນົມບໍ່? ກິນປ້ອນແລ້ວ
ດູດນົມຢູ່ ດູດນົມແມ່ຢູ່.
ຢ້ານຄໍລາວກຸຍ
ເອົາດຽວເລີຍ
ຄັນຕົວນັ້ນໄດ້ ຜ່າໄດ້ບໍ່? ຢ່າວ່າ
ປາກ່ອນນະຄັບ
ທຳບຶງ ຮ້ອຍໄປ ກຸມກັນຢູ່
ຫົວປຽກເຍອະ.
ຈຸ່ມແລ້ວກໍເຊົາແລ້ວດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລາວກໍໄດ້
ໂດນຈຸ່ມນ້ຳໄປແລ້ວໄຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນໄດ້ຫຼໍ່ກວ່າເກົ່າບໍ່ບັດນີ້?
ໂອ້ ອັນດຽວກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຜວ່າບໍ່ຄືນີ້ວ່າໄປ ຂ້ອຍວ່າເນາະ ຄືພໍ່ ແມ່ນ ອັນດຽວກັນກັບພໍ່.
ຄືພໍ່ບໍ່?
ໄດ້ໃຫ້ເຈົ້າກິນນົມກ່ອນບໍ່?
ກ່ອນບໍ່? ຕື່ນແລ້ວບໍ່ນີ້?
ນີ້ເບິ່ງນີ້ ຕາເທົ່າມະກອກ ເນາະ ຕາເທົ່າມະກອກນີ້.
ອາບນ້ຳຂະໜາດນັ້ນ
ເອົ້າ ບາດນີ້ຊຶ້ງບາດນີ້
ນີ້ ໃສ່ຊຸດໃຫ້ກ່ອນບໍ່?
ໃສ່ຊຸດກ່ອນບໍ່? ໃສ່ຊຸດກ່ອນບໍ່?
ໜ້າລາວຈົນແດງ
ໂດຍ
ໜ້າຈົນແດງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວຊະ
ວ່າໃສ່ກະຢາໃຫ້ອັນນີ້ກ່ອນ
ໃຫ້ລາວບາຍກ່ອນຕິ
ຕຸ້ມອັນນີ້ກ່ອນ.
ແມ່ຕາແລ້ວນະ ເມື່ອນໄປບ້ານມາຢູ່ລະຢ້ານເດ້ ໂດນຈຸ່ມນ້ຳໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ຕາໃສມາເວົ້າ ເຈົ້າຢ່າເຮັດ ມື້ແລງຂ້ອຍຊິໃສ່ກົ້ນເຈົ້າ.
ບໍ່ໃຫ້ປານໃດຕອນເວັນເນາະ.
ມື້ຄືນນີ້ພໍ່ນອນຢູ່ເຊົ້ານີ້ ນອນພິງນີ້ເລີຍເດ້ ລືມເດ້ວ່າລູກຢູ່ໃນຕັກພຸ້ນນະ.
ຂະໜາດດູດມືໄດ້ຕິ
ເນາະ.
ເອົາ ຕື່ນເມື່ອມາແລ້ວ ມືນອອກມາເບິດເລີຍ.
ເຕີຍຢູ່ ຕົກຢູ່
ເອົາ ບ່າຍມາພີ້ບາດນີ້ ວ່າຢູ່ພີ້ກະຊິໄດ້ມືຢູ່ພີ້ ລູກນະໄປແວ່ຢູ່ເທິງພີ້.
ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່? ເຈົ້າໄຫ້ລືມເດ້.
ໂອ້
ເປັນໄງ ອັນໃສ່ເສື້ອຜ້າກ່ອນຈັ່ງມາກິນນົມ
ເປັນທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນວ່າຍັງນ້ອຍ ກະຊິປະມານ 6-7 ມື້ເພິ່ນກໍຊິປ່ຽນ ຄ່ອຍປ່ຽນໄປວ່າຊັ້ນ.
ຫຼໍ່ຄືພໍ່ເດ້
ຫຼໍ່ຄືພໍ່ອີກແລ້ວນະ.
ມີແຕ່ຍ່ອງ ຍ່ອງເອງພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຍ່ອງ ມາຍ່ອງເອງ
ເນາະ ອາບນ້ຳແລ້ວມີແຮງບາດນີ້.
ສະໝ້ອຍບາດນີ້
ສະໝ້ອຍ ຢ້ານຈັງຢູ່ ຕອນນີ້ຢູ່ໃນແບບ ລາວຈັງ
ຍັງຕົກໃຈຢູ່ ແຕ່ເບິ່ງ ຈັກເຂົາເຮັດຫຍັງເມື່ອກີ້ນີ້ລາວວ່າ.
ບໍ່ ໃຜເຮັດປະຕູກີ້ນີ້ ຍວມໆໃສ່ລາວ ສາມແມ່ຄົວ <laughs> ສາມແມ່ຄົວຍວມໆໃສ່ນະ. ແນ່ ຕາຕີເພິ່ນແວ່ນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຫ້ຢູ່ນຳແມ່ກັນວ່າມີຂອງໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນເດ້.
ໂອ້ ມີບໍ່? ເອົາຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຈັ່ງໃສ່ເສື້ອຜ້າໃຫ້ເນາະ. ເອົາ ໂດຍ ໃຫ້ລາວອຸ່ນກ່ອນ.
ໃຫ້ເພິ່ນນັ່ງເຮຽງກັນສາມພໍ່ລູກເພິ່ນ.
ໂດຍ ດຽວຫາຂອງມາໃຫ້ກ່ອນ. ເຫັນບ່າວຕຽງເອົາຂອງມາໃຫ້ ແລ້ວກໍທາງນີ້ກໍມີຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີທາງພີ່ໃຈດີເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ ພີ່ໃຈດີເນາະ.
ທາງປະເທດໄທພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໃສນ້ອງນິວເພິ່ນນັ້ນບໍ່?
ນ້ອງນິວໄປໂຮງຮຽນບໍ່?
ຜູ້ໄປປ່າເຂົ້າແລ້ວ.
ນ້ອງນິວເພິ່ນອວຍພອນເກັ່ງໄດ໋.
ໂດຍ ໃຫ້ອັນທາງລຸງມອບໃຫ້ທາງອັນນັ້ນເນາະ.
ໃຫ້ເບິ່ງ.
ມີທາງພີ່ໃຈດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ຝັ່ງໄທເນາະ ຈັງຫວັດແພ່ເພິ່ນວ່າເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຝາກ ຮັບຂວັນ ເນາະ ຮັບຂວັນ ນ້ອງນ້ອຍ ຫຼານນ້ອຍວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂດຍ ຫຼືວ່ານ້ອງວິນເນີວ່າຊັ້ນເນາະ.
ພີ່ຍຸ້ຍ ໂດຍ ເອີ້ນພີ່ເນາະ. ໂດຍ
ພີ່ຍຸ້ຍ
ພີ່ຍຸ້ຍ ຢູ່ຈັງຫວັດແພ່ເພິ່ນວ່າ
ຈັງຫວັດແພ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ເປັນ
ຈຳນວນເງິນ 500 ບາດ.
500 ບາດເດີເນາະ ໂດຍ 300,000 ກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ເອົາໄວ້ຮັບຂວັນຫຼານເພິ່ນວ່າ.
ພີ່ນ້ອງເກັບໄວ້
ພີ່ຍຸ້ຍເນາະ.
ພີ່ຍຸ້ຍ ໂດຍ ໂດຍ
ຈັງຫວັດແພ່. ໂອ້ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆ.
ໂດຍ
ຝາກຂ້າມພົມແດນເນາະ ຈາກຝັ່ງໄທຫາຝັ່ງລາວພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ໄດ້ຊ່ວຍຄອບຄົວຂອງຜູ້ຂ້າເນາະ ສອງພໍ່ລູກສາມພໍ່ລູກພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆເດີເນາະ. ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ມີເດີພີ່ເດີເນາະ. ປາດຖະໜາສິ່ງໃດ ຂໍໃຫ້ພີ່ໄດ້ຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາທຸກປະການເດີ.
ໂດຍ ສາທຸ. ໂດຍ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ມີສ່ຳນີ້ເດ້ ມີຂອງນ້ອງເຊີເພິ່ນໄດ້ ເພິ່ນຝາກໃຫ້ຄ່ານົມນະ.
ໂອ້ ໃຫ້ນ້ອງເຊີ
ດຽວໃຫ້ທາງອັນພໍ່ນ້ອງເຊີເພິ່ນອວຍພອນໃຫ້ພີ່ເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ ຄ່ານົມນ້ອງເຊີພ້ອມໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍຝາກໃຫ້ຫຼານນ້ອຍພ້ອມເນາະ. ໂດຍ ຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງພີ່ໃຈດີເພິ່ນເນາະ.
ສຳລັບຕົວບ່າວຈັນເອງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຢາກຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ທາງພີ່ຍຸ້ຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ທາງຝັ່ງໄທເນາະ ແລ້ວກໍ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກໆທ່ານນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີ່ໃຫ້ການຕິດຕາມ ແລ້ວກໍຮັກແພງທາງຄອບຄົວຂອງບ່າວຈັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນນ້ອງສາວ ນ້ອງເຂີຍ ແລ້ວກໍທາງປ້າທາງລຸງນີ້ແຫຼະ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທັງພໍ່ທັງແມ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກໍບໍ່ເຄີຍປະບໍ່ເຄີຍຖິ້ມ ຮັກຄືລູກຄືເຕົ້າວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ເຮົາກໍຂໍອວຍໄຊອວຍພອນໃຫ້ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພ້ອມກັນເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ໂດຍສະເພາະທາງພີ່ຍຸ້ຍດ້ວຍກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ມື້ນີ້ຝາກນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈມາໃຫ້ນ້ອງເຊີ 500 ບາດ ແລ້ວກໍໃຫ້ນ້ອງວິນເນີເພິ່ນ 500 ບາດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ທາງພີ່ຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນເດີເນາະ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ພີ່ປາດຖະໜາສິ່ງໃດ ຄິດສິ່ງໃດເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ ຫຼັບໄດ້ເງິນໝື່ນ ຕື່ນໄດ້ເງິນແສນເດີພີ່ເດີເນາະ. ພີ່ທານມາສ່ຳນີ້ກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼຄືນຫາພີ່ ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເນາະ.
ໂດຍ ສາທຸ
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ບໍ່ວ່າແຕ່ນ້ອງນິວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວຈັນກໍເວົ້າເປັນເປັນ.
ຮູ້ແລ້ວວ່ານ້ອງນິວມາແຕ່ໃສ
ເນາະ ໄດ້ມານຳລຸງເພິ່ນ. ໂດຍ.
ມີຫຼາຍຄົນຢູ່ ເພິ່ນຝາກມາຖາມວ່າເພິ່ນຊິອອກຟືນອອກໄຟມື້ໃດວ່າຊັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ຊິຜູກຕໍ່ຕໍ່ແຂນ ມື້ໃດວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຕີມນ້ຳອີກ ໂດຍ.
ກະຕາມຮີດຄອງເຮົາກະປະມານ 7 ມື້ເນາະ ຫຼືວ່າອາທິດໜຶ່ງ.
ໂດຍ ເລີຍອາທິດກໍໄດ້. ໂດຍ.
9 ມື້ 11 ມື້ພຸ້ນແຫຼະວ່າຊັ້ນ.
ໂດຍ ຫັ້ນນ້ຳພິງກໍມາແລ້ວ ໂດຍ.
ວ່າຊັ້ນເນາະ. ລໍເບິ່ງນຳກັນ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວ ບ່າວຈັນຊິແຈ້ງພີ່ແຈ້ງນ້ອງອີກດ້ວຍກັນເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ.
ໂດຍ. ຮອດມື້ຮອດຍາມກ່ອນເນາະ. ທາງນ້ຳພິງກໍມາບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໃສ່ເສື້ອກ່ອນບໍ່? ໃສ່ເສື້ອກ່ອນບໍ່? ຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຸ້ມກ່ອນຊະເນາະ. ໃຫ້ທາງອັນສາວບຸນບັນນາເຂົ້າມາຢ້ຽມຫຼານກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າຊິເຕີມນ້ຳບໍ່ທາງ?
ອອກໄປຫາເອົານ້ຳມາໄວ້ກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເມືອເອົາລົດຢູ່ເຮືອນເອົານ້ຳ.
ໂດຍ ໂດຍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ນ້ຳເບິດແລ້ວ ນ້ຳກະຕຸກໃນເຮືອນເດີ. ໂດຍ ໂອເຄຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍມາມອບເງິນໃຫ້ນ້ອງວິນເນີເພິ່ນ ຕາມຄຳຂອງພີ່ຍຸ້ຍເພິ່ນເນາະ ບອກວ່າຮັບຂວັນຫຼານພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະຝາກໃຫ້ຄ່ານົມນ້ອງເຊີພ້ອມ ຄົນລະ 500 ພຸ້ນເນາະ. ໂດຍ ຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພີ່ເພິ່ນຫຼາຍໆເດີເນາະ. ເຈົ້າຊິເຕີມນ້ຳບໍ່? ເຕີມຖ່ານເລີຍເດີ. ເອົາ ໄດ້ບໍ່? ເອົາຕັກຂຶ້ນມາກ່ອນ. ໂດຍ.
ອາບນ້ຳລະມິດແລ້ວເນາະ.
ເນາະ ມິດຈີດີ. ໂອ້ ຈັກແລ້ວ ຂ້ອຍຈັກສູດແລ້ວບັດນີ້. ຄັນວ່າມື້ແລງເພິ່ນໃຫ້ນີ້ ຂ້ອຍຈັບອາບນ້ຳ. ເຈົ້າຢ່າເຮັດກໍໄດ້ ຂ້ອຍຈັບອາບນ້ຳໂລດເດີ. ໂດຍ. ບໍ່ ບ່າວງາມ ນ້ອງເປີດທ້າຍ ຈັນບອກ. ເອົາຖ່ານໃສ່ອີກກ່ອນ ໃຫ້ມັນພົດ ເບິດໄປສາມສີ່ໝໍ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຮ້ອນ
ຕຸກ 20 ລິດເລີຍ.
ມື້ລະ 20 ລິດແລ້ວເນາະ ກິນນ້ຳເນາະ.
ໄດ້ອີກໝໍ້ໜຶ່ງພໍດີເບິດອັນນີ້.
ໂດຍ.
ພໍດີເລີຍໝໍ້ໜຶ່ງ.
ເອົານ້ຳ ເອົານັ້ນໄຟໃສ່ເດີ ເພື່ອຄ່ຳເນາະ ອີກບາດໜຶ່ງ.
ທາງລຸງຈັນ
ດຽວເກັບຖ່ານໃສ່ເດີ. ໂດຍ ຕອນນີ້ກໍນ້ອງເຊີນອນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຂຶ້ນໄປວິດອູນ້ອງເຊີຖ້າເນາະ ແດກນອນ <laughs> ຊັ້ນບໍ່ໄດ້ງຽບປານນີ້ດອກ. ໂດຍ ໂດຍ ປ້າໃຫ້ທາງສາວບຸນເພິ່ນເຂົ້າມາຢ້ຽມຫຼານກ່ອນເນາະ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົ້າ ລືມສະບາຍດີແມ່ອ່ອນເຮົາ. ໂດຍ <laughs> ໄປຢ້ຽມລູກຂ້ອຍກ່ອນເດີ ບັດນີ້ຂ້ອຍລືມລູກຂ້ອຍແຫຼະ. ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ທາງສາວບຸນບັນນາເພິ່ນເຂົ້າມາ. ໂອເຄ ປ້າລຸງເອີຍເນາະ ຕັດພາບອອກມາຂ້າງນອກພີ້ກະມາອຸ້ມສາວນ້ອຍໜ້າຫວານຕາຫວານຢູ່ນອກພີ້ບັດນີ້ເນາະ. ຖ້າພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນເຂົ້າໄປຢ້ຽມນ້ອງ ນ້ອງຢູ່ໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານວ່າເພິ່ນຮ້ອນເນາະ. ໂອ້ ຢູ່ກຳພຸ້ນ ເຫື່ອໄຫຼໄຄຍ້ອຍປ້າກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປ້າ ທາງເອື້ອຍນິວ ເອື້ອຍໄອເຕີ ເພິ່ນມາຫຼິ້ນນ້ຳຢູ່ທາງນີ້ ອັນນີ້. ທາງບໍ່ຈັນຊິເມືອແລ້ວ.
ໂອ້ ທາງພີ້ແລ້ວ.
ໂດຍ ມາລັກນອນຢູ່ຕູບນ້ອຍພີ້ໄດ້ເນາະ. <laughs> ມາເກັບແຮງໄວ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພານ້ຳພິງມາຫຼິ້ນຢູ່ຕູບນ້ອຍກ່ອນ ເຢັນໆ. ໄອ້ຕາ ເອົ້າ ບືນຂຶ້ນຜິດທາງລູກ. ມາທາງນີ້ ມາທາງນີ້ ຢ້ານຕົກຫະ. ຜູ້ເອື້ອຍນິວ ເອື້ອຍຊິມ ພາກັນມາຫຼິ້ນນ້ຳບໍ? ຕົກນ້ຳເດີ. ເຢັດຕວດເຈົ້າ. ໃຊ່ ອ່ະ ນັ່ງນີ້ລູກ ອ່ະ ເອົາພິງມາຫຼິ້ນນຳແດ່ຕາ. ເຮີ້ຍ ບໍ່ໃຫ້ເນາະ. ໂອ້ ມາຢູ່ນຳເສີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມງເຊີຂໍອຸ້ມ ເພິ່ນກໍໃຫ້ອຸ້ມເສີຍ. ຕຶງໆ ນ້ອງເຊີນອນລູກຫຼ້າ ນອນນຳແມ່ຕຸ້ຍ ແມ່ຕຸ້ຍກວຍອູຢູ່. ເຈົ້າສະບາຍດີປ້າລຸງນະບໍ່?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໂດຍ <laughs> ຄືບໍ່ມີແຮງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ປາເຕັ້ນນີ້ ເຂົາເອີຍນິວເພິ່ນນັ້ນນະ ໂດດດົງໆຢູ່.
ລ້ຽງປາຢູ່ບໍ່ປີ
ລ້ຽງຢູ່ ເບິ່ງແດ່ພິງ ພິງ. ໂອ້ຍ ນຳໃຜກໍໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງພິງ ພາກັນມາຫຼິ້ນຢູ່ຮົ່ມສຳຊາ ເຢັນຈ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ຖ້າພໍ່ກັບແມ່ເຈົ້າອອກມາເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄຊະເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ ແມງເຊີກໍຊິຂໍຕົວລາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ຄ່ອຍເດີລູກເດີ ນັ່ງເດີ ຕົກເດີ ໄປບໍ່ ໄປບໍ່ ໄປ ບາຍບາຍກັນ ບາຍບາຍກັນ ຕຸຈ້າກັນ ຕຸຈ້າ ຕຸຈ້າກັນ.
ແມ່ນກ້ອງແມ່ເພິ່ນບໍ່?
ແມ່ນຢູ່ ແຄ່ເພິ່ນມານຳນີ້ກໍຍັງແປກໃຈຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມງເຊີອ້າແຂນໃສ່ເພິ່ນກໍມານຳເລີຍ.
ລົງບໍ່ລູກບໍ່?
ຄ່ອຍເດີ ທາງນັ້ນເດີ ຊິຕົກເດີ. ໂອ້ຍ ດູແລລູກຫຼານບໍ່ກຸ້ມໄດ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍເນາະ ທາງແມງເຊີກໍອາບນ້ຳໃຫ້ນ້ອງວິນເພິ່ນຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍປ່ອຍໃຫ້ທາງແມ່ເພິ່ນກັບພໍ່ເພິ່ນຈັດການບາດນີ້. <laughs> ໂດຍ ໂດຍເນາະ ໄປ ໄປ ລາພີ່ລານ້ອງເລີຍເດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ ຄລິບນີ້ດູແລຫຼານກ່ອນນີ້ ມ່ວນເຮຢູ່ ຢ້ານເດ້ນີ້ ຢ້ານລົມປ່ອງເນາະ. ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ ອ້າຍຄອບເຕີ. ໂດຍ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເດີ.
ເຈົ້າ ບີບຄໍກັນຢູ່ <laughs> ໄປ ໄປ.